ยมายากจริงๆว่ะนี่อาจจะโคได้นะอ้าว สวัสดีครับ อยู่ช่างว่ากับกันอยู่รายการเค้กเกตอันนี้คนไม่เสียงอะไรเลยอะเสียงเนี่ย ใช่ไม่เสียงอะไรเพราะอะไรผมปิดเสียงไว้ก่อน คืออาศัยที่ผมนี่ไม่จะเอียดเลยนะเอยเสียงมันดังเกินไปเขาไม่ยิงคู่ผล โทษทีนะครับ แปลว่ะไม่ใช่แค่ไม่ได้เอ้ยใครวะ อันนี้โหอันนี้ใครอ่ะจริงเขาอันนี้ข้าผมมีมา7,000เลย เยอะคนอีกมาเลยกันเลย อาสาเหตุที่ใครเห็นผล ไม่เคยเห็นนี่ค่าทำไมมีดาบไหมอ่ะไอ้ดาบนี่มันได้ดาบของแชงคูผมก็ไปฆ่าเขาเมื่อกี้มา โอ้เว้นหนึ่งคนเลย นี่คือโล่ใหม่คือโล่ที่ผมโคตรเกลียดมันไม่มีบอสให้ผมฆ่าจริงเลย ไม่มีค่าที่มีสาเหตุอยู่ ไม่มีอันซื้อ นี่คือ EP กันคือสู้กันอ่ะสองสอนเลย คือสู้กันไม่ได้ผมประโยชน์เลย สู้แค่มันอ่ะ วันนี้เอาแค่ฟ้าเยอะๆให้ของเยอะๆไอ้จะคู่ดีไหมดีอยู่อ่ะ อันนี้โอ้ยกูไปมันไม่ใช่ว่าที่กูเยอะมันดีอยู่ดีใช่ไหมพี่มันไม่ดีเท่าไหร่อ่ะก็คือถ้าคุณไม่ใส่ดาบจริงอ่ะหรือใส่ไอ้ใส่ผลอะไรอ่ะมันไม่ใช่ผลกับผลเลยไอ้อันนี้มันสายเนี่ยมันชอบดีไงเออไอ้ไอ้จริงๆแล้วอันนี้คือ ถ้าของจิเข้าแพงเลยซื้อได้มา ไอ้หัวผมจะบอกว่าผมจะใช้อาท่านี้หมอมีชื่อท่าอย่างนะ ท่าที่หนึ่ง เฮ้ยฮะอะไรของมันวะ ท่าที่หนึ่งท่าแห่ง ไอ้สีหน้าของแกไงล่ะฮะ ตายได้ไงวะ จริงเออเออเออโอ้ยไอ้แรงวะ โอ้ยมันมาสามไอ้สี่ตัวนน เข้ามาให้หมดเลย เอ้ยเยอะเยอะเยอะ ไปกินนี่นะผมให้ท่าที่สอน เอาท่าไอ้ใส่หน้าก่อนนี่นะ ท่าแดงไงล่ะท่าแดงไงล่ะเออโอ้ย นี่เสียมันน่ามันนะไม่ท่าไอ้คือท่า รัวๆไงล่ะฮะยังไงวะ นี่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 เอ้ยเอ้ยมันโดดโอ้อยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆไป มันตัวตีมันอยู่ใกล้ๆไปคน ไอ้ออกมา ใช้คาคิกแล้วมาให้คิดใช้แล้วหน้าแรงอยู่ เออแหละหน่อย เอออายชัว อายผมไม่อายง่ายๆแล้วเอ้ย เอออายเอออายเอง นั่นนี่ผมจะให้มัน หาเวลก่อน เพราะให้มันด่าให้ผมเก่งขึ้น <coughs> โอ้ยโทษทีครับ อ๋อนี่ผมไอนะผมไม่จะโควิดใครไอหน่อยเองไม่มีเกิดอะไรขึ้นอะ ถ้าได้ไปกินไม่ถ้าได้ไม่กินเลยถ้ารัวๆไปกิน ไม่ใช่ไว้ เอาไว้ไหนวะ ไหนวะ ดูนี่ไงนะไอ้โง่เอาด่ากูโง่ด่ากูโง่เหรอ นี่ชื่อหนูดูก่อนเฮ้ยใครเนี่ย ไม่ในกระแทกก่อนนึง ฟัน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 เอ้ย ฟัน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 เออหาที่ท่าคือท่าอะไรวะท่าคือเฮ้ยชุ่ง ท่าอะไรวะไม่จัก คือท่าผมไม่เข้าใจท่านี้เลยว่าท่านี้ได้ยังไงวะ จุ๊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 ถ้ารัวไปกินจุ๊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 หัวจ้า คล้ายๆโจโจ้เลย กินเอาไปกินรัวกินรัวรัวกินรัวไปกินไปอร่อยไหม ง่ายฟันมันเล่นไงวะ อย่าเฮ้ยอย่าเพิ่งแพ้อย่าเพิ่งแพ้ เดี๋ยวได้ท่านี้ได้ท่าเฮงขาไฟโคตรเท่แล้วความแรงก็คือคุณเท่าเลย ไปแม่งเลย ไม่เวลสูงเราสู้ไม่ไหว ไปแม่งเลยเออเอ้ยไอไอ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วจุ๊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  เอาผมมี140,000เลยเอาวันนี้เยอะขึ้น อันที่สาเหตุคนอันเยอะไม่แค่คอง่ายๆไปฆ่าบอสรัวดีรอเลยล่ะ ถ้าฆ่าบอสดีรัวจะได้ของดีนะอันนี้ชุดที่ผมได้กินผมฆ่าเพิ่งฆ่าบอสนี่มาไอสารดากิไม่ใช่โซโลนะ เย้ เขาอันโซโลก่อน โซโลน่าสู้น่าสู้ยากนอน โอเคเสร็จแล้วก็ไปฟ้านี่ อันนี้มันฟ้ายากที่เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยเพราะมันน่าเบื่อมาก คือไม่มีบอสไม่มีไขด่าอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย นี่เขาน่าเบื่อจริงอ่ะนี่แหละใครจะเล่นด่านนี่ล่ะด่านนี้น่าเบื่อจริง แล้วใช้ผมเบื่อเลยนะ ไอ้ที่เขาไม่ย้อนอ่ะเขาไม่อยากเบื่อ ไอ้นาย กินไปกินนี่เฮ้ย ไม่รอชั้นไหนโง่ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันโอเคฉัน ใช้กี่โกก็ได้ เข้ามาหาฉันเลยท่านนี้คือท่าเวลาเอา ท่านนี้เจ๋งดีท่านนี้โคตรรู้ว่าจะ รู้ว่าอันนี้มันท่านไอ้ท่านนี้แพ้ข้าหนึ่งอย่างนะท่านนี้คือท่าเขาแพ้ผลแสงทำไมเหรอ ไม่ผลเอ้ยอันอีกมันก็ เดี๋ยวผลแพ้เลยเพราะมันโดนยิงผลรอโดนหัวผลแตกตายเลย อันนี้น่าแพ้คือผลแสงอันแรกเลยคืออันอีปึ้งเนี่ยมันน่าแหละ เข้ามาเข้ามาคนแล้วรีบเข้ามาเร็วๆเข้าไม่อยากอายได้ไงมา มาแล้วรีบมารีบมารีบมา อันนี้ผล ชื่อ อันนี้ผมว่าเยอะๆเนี่ยมันไม่ทีนึงนะนี่บอกละมันคืออะไรเนี่ยผล จริงแล้วเอาเยอะคือผลเพื่อนเล่นออนคืนมา ยี่ผมโทษที่มันเล่นกลางคืนไม่เคยเห็นที่ผมเล่นเลย ไม่ไรมันเสียเวลากันไปแล้วเสียเวลาไปโลกสอน ใช่ครับผมกลัวใครเสียเวลาไปโลกสอน แล้วก็รีบเร่งเร็วเร็ว เนี่ยไอ้ว่าไม่เวลไม่เยอะมันเราก็แพ้ได้อะ ไอ้คุณหมาหมูแล้วไอ้เรามี คาคิไงล่ะ เออคนเขาจะแบบว่าหาคือช่วยหาหน่อยว่าคาคิสอนยังไงวะ มันจะมีคาคิ3คาคิ4คาคิ5เออ หาไปท่านี้ ไม่เนี่ยฟันทีเดียวหายไอ้พวกนี้ไม่หายอ่อนอายนะ โอ้ยลำบากจริงๆ กูใกล้หัวร้อนนะ ชื่อเอ้ยหากูดิ ฟันหายแล้วเอาเฮ้ยเอาได้ไงวะ นี่อ่ะหน้าก่อน ฮะเอาออกเราไม่ได้ยังไงออกเราไม่ได้แล้ว เก็บของมานักเก็บ400นี่มา30 300พอที่ค่อยละเก็บ30อันนี้100พอ ถ้า100ทีนี้ก็พอแล้ว แล้วด่าเราหัวด่าเรากาวหน่อยแล้วไอ้ไม่เคยเข้าอะไรเลย ชื่อเอ้ยผมกลัวว่าใคร มาที่นี่ผมก็ฆ่าทิ้งแล้วเพราะใครเห็นเหรอ คงมาแย่งของก่อนอ่ะเพราะมัน แล้วทีนี้มันก็แย่งกันเลเวลเนี่ยมันนี่แหละที่นี่มันไม่เหมาะคนโหน จื้อเอ้ว่ามีบล็อกก็มันดีนะช่วยไอ้กันดีดีอยู่ดีอยู่ วะมาสิ ว่ามากลางๆนี่แหละ มากลางๆนี่แหละมานี่แหละมันไม่ ไอ้ซะเลยว่ากี่โมงวะโอเค ไม่นะไม่นะไม่นะเอาไม่โดน นี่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 ให้นายหน่อยดิอะไรหรอเฮ้ย เฮ้ยเขาที่จะทำได้ไงอ่ะ ให้เธอสอนไหม สอนเอาหนึ่งมา10,000 150,000ไม่สอนละเออไม่เอาดีกว่าถ้าไม่เอาอ่ะ อายซะ เกมนี้ผมจะพูดขยับอะไรแบบที่ไม่น่าฟังก็ขอโทษด้วยนะครับ มันเป็นความโกรธผมเองน่าจะเข้างานผลนน ขอโทษด้วยนะครับชื่อเขาพูดคำหยาบเนี่ยอย่าใช้คนใช้กับพ่อแม่นะไม่ดีมันดี ใช้เพื่อนได้อยู่ใช้เพื่อนได้อยู่ ใช้เพื่อนได้ด้วยดีอยู่ดีอยู่เฮ้ยเฮ้ย ไม่พอจะได้ผลมาอันนี้ไม่ใช่อันนี้ผมไม่สุ่มผลแล้ว ก็ไปรอบสองก่อนจะได้ผลดีๆมา ดูเขาเอาไม่ทำนี่คือจะได้ผลกาการัวๆเลยผลแสมสูงยากอาย นอกจากนี้ผมจะไม่สุ่มผลอะไรเลยจะให้มันถึงล้านเลยหรือถึง2 ล้านอะไรเลย เฮ้ยให้คุณรู้เห็นเก็บไป จริงฮาคิโดฮาคิพูดฮาคิวันพีก็มันสนุกใช่ไหมใช่ จะไปโลดสารได้มันไม่ง่ายๆนะ ก็คือว่า1,500 5,000 1,500อันนี้ถึงได้ละ นานอยู่นะ ที่พูดนั้นอาหารสิ อันนี้คนมันก็สู้ด้วยกันให้ได้เอาให้ช่วยคน มันใช้หัวรนใช้ไอ้หน้าแก พวกแกใช้พวกแกไอ้ฉันใช้แกนั้น เพื่อฐานนะครับคน ฐานนะครับโอ้ฐานคุณนะ ฐานนะ คือฐานเอ้ย คือคุณเคยได้นี่ไหม คุณเคยเห็นเขาซื้อขายไหม คือเขาเป็นขาย เหมือนนะคือเขามีว่าคือขายขาวทำจินี่เขาขายมือเห็นมือมังกรแล้วขาย โกเลนี่แหละไม่รู้จะซื้อจากไหนอ่ะไอ้เล่นจีได้นะมันดูเท่ดีไอ้ดูโหดนะดูโหดด้วย ที่สุดน่าจะเกิน ใช่ไหมครับโดนอลิฟ้าเฮลเกินแล้วเขาจะฟ้าหันเวลมัน ประมาณ260พอครับวันนี้ผมกลัวใครจะคุยเบื่อก่อน เขาไม่อย่างนั้นก็เอาถ้ามันฉันไม่ก็ไปหาเล่นก่อนว่ะอีคุณผู้ชมเบื่อ หาออกมาดีกว่า อันนี้ออกมาหมายความว่าคือไปรังแกคนอื่นก่อน หาคนที่เก่งๆก่อนไม่ใช่ผลแสงเจอผลแสงนี้รออะไรล่ะเอาแค่ผลแสง เป็นผลว่าหรือผลไฟผลมาผลน้ำแข็งผลไหวอยู่เพราะมันไม่ใช่ผลติดได้ผมว่ามันยิงไม่โดนอ่ะจริงไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะแต่ผลน้ำแข็งมันก็ไม่โดนจริงกันแต่ใครอย่าลงพื้นก็พอแล้ว ผลไฟก็ยิงกี่ครั้งนะผมว่า ยิงไม่โดนดูคนนี้หรอเลย ก็คือผมคนนี้ว่าจริงใครยิงผมเนี่ย คนนี้จะพูดก่อนไม่ยิงไม่โดนว่ะ ไอ้ว่าเกลียดผลแสงของมันโหดเกินไป แล้วจะควรกวนไอ้จริงๆ เอาอันนี้ผมไปหาบอสได้ไหมไอ้บอสที่มันให้เสื้อผมไหนมีคนนึงสองคนนั่นน่าเพื่อนผมนะ ยิงเพื่อนจริงๆแค่ใครเจอกันเฉย เอ้มันมาที่มันตีผมก่อนได้ที่ไอ้บอสนะผมไม่อยากคิดอะไรแต่มันเรื่องในคานี้มันก็ถูกเกิดถูกฆ่าแล้วไงผมเริ่มสูงแล้วเอาพลังแห่งลนอ่ะใส่หน้ายีโดหายเลย แล้วคุณหญิงก็มัน ว่าผมว่าไหม มึงไม่มีสิทธิ์มันฆ่าคุณได้ เอามึงไอ้กูมึงจะอ่านก่อน ไอ้มันไอ้ผลไอ้มันเผยไอ้ผลเรียกผลผู้ว่าเรียบร้อยหายคนหนึ่ง ดูว่าอันนี้ใครสู้ผมไม่ได้เลยเพราะผมใช้ความที่ขี้โกงเยอะ เอาคนเขาจะฟังแค่นี้พอนะ เพราะที่มันน่าเบื่อเกินไป ไม่มองใครดูได้ โอ้ยคนจะไม่ฟังเสียงเพลงอะไรยึดหยาดนะสู้ไม่มี เลยครับผมไม่ อเสียงไม่เป็น จริงเลย มันน่าฝึกเยอะๆก่อนนะ อย่างเงี้ยจะได้พาราดิสีนี่ได้ก็ได้เป็นโลกสอนน่าโลกสอนน่าถึงนะ อันนี้ก็ไปหาอะไรเล่นก่อนดีกว่าอันนี้เราเวลเยอะแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก่อนสิรูบาย จะไปกันนะครับ บ๊ายบายพูดอะไรไม่ไปไหนละ หาอะไรเล่นดีกว่าดีกว่าเบื่อไปนะตอนนี้ผมเบื่อเลยคือฟันอร่อยผมนี่ถ้าผมเบื่อก็ใครไปหาอะไรเล่นดีกว่าไปหารถดีกว่า ไปโอเชงคูดีกว่า มาให้หนึ่งดีเลย ไง เชงกูจะไปหาแกนะเชงกูไปกินหมดแล้ว เราดิโอเคมาเนี่ยไม่นานเท่าไหร่ เออผมไอ้คลิปนี้น่าจะไม่ไอ้คลิปนี้จะสั้นอย่างนะเพราะคลิปนี้มันไม่ ก็จะไม่นานเท่าไหร่เลยเพราะคลิปนี้ผมไม่มีอะไรทำเลย โรถนี้มันคือรถที่แย่สุดในโลกแล้วเพราะมันรถที่ไม่มีอะไรทำเลยใครๆอยากฟาร์มอย่างเดียวพอไม่มีบอยเอออาย บอกไปหาคนในป่าดีกว่าไปหาใครฆ่าดีกว่า คลิปนี้ขอโทษว่ามันไม่มีอะไรให้ทำอะไรเลยขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยขอโทษสุดใจเลย โอเคก็ พอถึงว่า300ก็จะเป็นชื่อจริงนะชื่อกลุ่มผมแล้วเราไม่สร้างกลุ่มแล้ว ไม่มีใครชื่อกลุ่มแล้วเขาให้อยู่กับกลุ่มผมแล้วจะมีล่ะไม่มีมัน หาอะไรหาใครก็ได้ เอ้ยอย่าไปลนว่ะ เฮ้ยเชงกูอยู่ไหน ไม่อยู่ว่ะ หาอันนี้ผมว่า อ๋อผมคิดว่ากินนี่ผมเปลี่ยนดีกว่า คือการหาจะเอาจากเชงคูยังไง เห็นนี่ไหมหนึ่งอันอยู่นี่อยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่ไม่ชี้นะ ชี้นี่มันจะนานนะ อันนี้ไหนวะอันนี้อันเจอง่ายๆเอง เอาไปก็หัวหน้าลืมละสอง เอาไปก็เป็นอะไรวะไม่เจอเลยเออนี่สารนี่สารนี่ นี่นะอยู่ในป่านี่ใกล้ๆเนี่ยใกล้เนี่ยสีโทนนี้หมู่บ้านนี่เนี่ย ใกล้ใช่ไหมแค่ก็ มันกดใช่ไหมเอาไปอันเนี้ยไอ้สองอันก็อยู่ในโลก โลกใกล้ๆไอ้ลิงบาบูนอำนานอ่ะไอ้ลิงบาบูนร้ายอ่ะ คุณจะหาง่ายไหมโอเคหาง่ายอาย อันนี้ทำมึงโคตรเบื่อเลยมีอย่างทำแล้ว ไอ้หาทันดีกว่า หาทำ ไหนที่นี่น่าคิดท่านาเขาที่หน้านาเขาดีอยู่ เออไหนว่าหาไม่เจอเลยว่ะ ไหนวะ อยู่ไหนวะคุณเออ อ๋อคราวนี้กูจะดึงเอานะหาเช็คกูให้ด่าฉันคุย เอ้ยโอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าคุยจนนะดิ ไหนว่า วันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว ด่า อันนี้นี่สีไหนว่า โปรพลังจะเร็วหมดอันเนี้ยทำไมใช้เยอะอันนี้นี่นี่อันนี้ใกล้ๆเรือเนี่ยใกล้ๆเรือเนี่ยอันนี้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 ฮะผมชี้เอ้ยเอ้ย ลิงบ้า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  ตายซะ โอ้นี่นี่เจอแล้วนี่เขาใกล้ๆใกล้ๆเอาไม้ใหญ่ๆใกล้ๆกับลิงเอาหนึ่งอ่ะ แล้วก็ได้ขอนี่แล้วก็ได้เจอนี่เสร็จห้าอันก็อ่ะจริงๆอ่ะวันนั้นนะ ก็ถึงไว้200ก่อนจะได้ผลด่าเชงคูมาเข้าใจไหมครับ ถ้าคุณเผลอเอาไป100นะไม่เอาทำนี้ไม่ได้นะคุณดูไม่ได้นะ เดี๋ยวช่วยเกี่ยววะ เอาละ โอเค เออชื่อ ว่าก็ขุดว่านี่ว่าโชว์เลยอันนี้ไงครับคุณเปิดแล้วคุณจะมีรูให้เหรออันนี้ให้เราวีนะอันนี้คือคุณก็ถือนี่มานะ ผมได้ดาบเชิงคูมันก็ถือก็ได้ผมไม่ก็ถือก็ได้คุณถือนี่มาไหมไปโลกไหนรู้ไหมไปโลกทะเลทราย ใช่ครับขอกลับบ้านนะขอกลับบ้านก่อนนิดนึง เพราะว่ามันก็มาแล้ว ชื่อโอ้โหพลังงานจะหมดแล้ว อันนี้เราเลยทรายอยู่ท่านี้นะคือจริงโอ้จริงผมไม่รู้หรอกอยู่ไหนแค่อยู่โลกนี้นะ กี่คิดนี่นะนี่คิดนาน เข้าใจไหมครับไปโลกนี้ใช่ไหม นะเข้าใจไหม ก็รีบทำไปวะ เดินทรายใช่ไหมโอเค เฮ้ยไม่ชอบไม่ชอบ ว่าใส่อยู่ไกลๆนะก็ทางนี้หว่ามันจะนานเร็วๆหน่อย เฮ้ยใครวะเฮ้ยใครอ่ะ นี่มันปริศนาวะ อย่าสนใจครับผมไม่ฆ่าเขาหรอกโอ้จะผลโอ้เลยนะ โอ้ยมือเดินอ่ะ คือคนคือใคร คุณอย่าเก่งคุณก็ขาของดีๆคือด่า แล้วพลังอ่อยสู้ คือมันจะคู่นี้ได้ดีกว่าแล้วพลังคาคิสารนะ จริงบอกผมไม่รู้ ที่พูดมามันถูกเปล่าไม่รู้ ยังไงกูได้เพราะไฟอ่ะนี่ได้เงินหนึ่งมันใช่ไหม ง่ายๆคือคุณได้แล้วโอ้ยพวกนี้อ่อยกันไหมวะกูจะกำลังสอนเขาให้ได้ด่าชิงคู่เลย เฮ้ย โอเคครับคุณน่าจะเห็นวันนั้นใช่ไหมโอเค คุณเห็นบ้านนี่ไหมนี่เห็นบ้านนี่ไหม มันเป็นบ้านของใครไม่รู้ไม่เรื่องคนแรกคนนี้ผมพูดเอง อันนี้คือบ้านของใครไม่รู้ไอ้ว่าคุณก็หาไฟมันด่านอันนี้คุณทำไว้เลย เข้าไปเลยเจอเนี่ยคุณออกมานะกูเห็นว่ามีน้ำจริงที่ผี อันนี้ผมทำไม่นานแล้วอันนี้คุณเห็นกูมาแล้วกูมันจะไม่มีน้ำคุณก็เป็นโล่นะแข็ง วันนี้ก็ว่าก่อนมันถึงเวลาไปแล้ว แล้วแข็งก่อนอยู่นี่ไงล่ะมันนานนะคนแต่ว่าเอานานเอานะ ขอร้องเลยว่ามันทำนานมาก อันนี้ผมจะพูดอะไรเลยฮะ ตีไม่ได้วะมันเหรอ เอานี่อยู่โลดไหนวะใช่ละ แล้วกูในอันนี้แล้วก็ อันนี้ก็เอาไปโลดน้ำแข็งกันเลย อันนี้คือผมคิดว่าคิดนี่ไม่คิดฟานคิดสองกันเลยได้ด่าแชงคูมา จะดูคนอื่นยังไม่ดูผมดีไหมว่าผมมีที่เอาอยู่ โอเคน่าใกล้ถึงแล้ว รอดูดาวสวยนะ จะเอาหอรอบอก ใช้ได้ โอเคผมว่าคิดนี่เรื่องก็ดีไปแล้วเขาเดี๋ยวแม่ผมจะมาก่อน โอเคก็อันนี้ โอ้ยวันนี้ไอ้กันเอาไปไว้ ไปสนใจมัน แค่คนไอ้กันหาของเลยถ้าคุณได้ไอ้เกี่ยวน้าแล้วก็ กูไปหาเนี่ยอย่าไปหาคุณลุงนะคุณลุงมันช่วยเราไม่ได้หรอกกูเจอนะกูเห็นโดดนั่นน้านี่ไหม คุณเอาแค่แก้วถือใกล้ๆกันมันน้ำโดดแล้วก็มันจะได้แล้ว แล้วกูได้เสร็จแล้วก็กูไปหาคนหนึ่ง เขาคือคนแก่ที่เราไม่เคยจักเขาก่อน อันนี้ที่เราเจอกันมันไม่ทำอะไรเลย ขอโทษเพื่อนไม่อ่านใจ นี่เขาคือคนแก่ให้น้ามาพูดขอบคุณแล้วไปหาลูกมัน หรือว่ารังคาญ โอ้ยรังคาญจริงเลยหนาวอ่ะ นี่ผมว่านะ เออไปเลย เขาไปช่วยนะ เออขอรอกันนะขอรอให้หายก่อนเขาจะวักก่อน พลังดีอยู่แล้วพลังดีได้ โอ้ยร้อยมาเอาให้แดงนี่ไข่ก่อน แม่งเอ้ยนานจริงๆว่ะ โอเคจะไปเลย ลาก่อนอาซิดู ลาก่อนเพื่อนฉันก็ไปทำนี่นั่นก่อนแล้วก็ได้ไอ้คุณช่วยคนแก่หาลูกมันนะ อันนี้ลูกมันเลย อันนี้ใครวะ โอ้เรือสวยไม่สนกูไม่สนอุ้ยกูไม่สนเดียว กูไม่หาลูกมันนะลูกมันคือไอ้ผลทอนทันจิที่ใช้ขาพลัน ไอ้หมาน่ะอุ้ยกูเร็วพูดนะพูดอะไรไปหน่อย เขาแค่คุณพูดว่าเขาขอเราหนึ่งนะ ขอเราไปค่ายคนหนึ่งก่อนไอ้คนที่มันอยู่ในถ้ำอะไรเนี่ยใกล้ๆเกาะเวล150เฮ้ย ก็รีบไปหน่อยครับก็รีบไปหน่อย ขอว่าไอ้ยะมาเอหัวจริงอยู่เอฟ้าอันนี้โคตรจริงเดี๋ยวมันก็รีไปช้านาน ทีนี้ขวัญใจก็ผมจะดึงที่ดึงอีกอันนึงนะครับ ช่วยดึงกระจายให้นะครับอันนี้ผมน่าพูดอยู่สามครั้งนะ โอเคว่าอันจบก็ผมไม่พูดดีกว่า รู้แค่ขอบคุณพอ ทีนี้เหมือนเดิมชื่อว่าวันพี แต่ว่าเราจะปีชื่อใหม่ วันพีหาดาเชงคู ชื่อเท่ไหมไม่เท่ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียส หรือผมซีเรียสวะ โอ้ยถือนี่ทีว่านานจริงเลย โอ้ย ไอ้ผู้บ่าวเอ้ย เอ้ย คนนี้นะเอาพูดเขาจะให้เขาให้ไปเกียรติเราคือไปฆ่าไอ้คนนี้แต่ครับเอลจะไม่ให้ใจเรานะเพราะว่ารู้ไหมกูก็ไปฆ่าเขาก่อน จะได้ใจได้ คือเขาเจอก็ขอบคุณว่าไปขอมาขอให้เราไปฆ่าไอ้นี่ก่อน ให้เขาอยู่ไหนรู้ไหมบอก จริงก็ไม่เชื่อก็เอาไม่เชื่อก็ดูคนอื่นก็ได้นะ ไหนว่ามันจะไกลนะ จริงไม่ได้ไกลหรอกมันอยู่ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่ามันเป็นคือก็มันจะไอ้เป็นคนก็มันจะดูได้โคตรกว้างเลย ไหนวะ โหแค่นี้ จริงจริงแล้วผลความผลโคตรช้าจริงนะ นี่ว่าช้าเสร็จโลดนะนี่มันใกล้ๆแค่นี้แหละ เออใกล้ๆก่อนนี่แหละ โอเคจากไอ้บอนี่แล้วก็ โอเค เวลาคนน่าเยอะ โอเคไอ้ปากหำน้อยเอ้ย กูขอกระทืบหน่อยนะเพราะว่าน้องๆที่ดูฉันเนี่ยโอ้ยไงเก จริงนะนี่คือคุณนี่เขาไอ้คนผลทอที่รู้ไอ้คนเนี้ยฆ่าคนนี้เลยครับฆ่าที่อายเลย น่ากูน่าสงสารแค่ไหนไอ้ฆ่าที่อายเลย คุณอย่าสงสารมัน อย่าสงสารมันครับมันไม่ใช่คนดีมันจะฆ่าเราเนี่ย ฆ่าไปกินซะ ไอ้นั่นกูฆ่าแล้วก็ ที่กดอ่านกันหนึ่ง ฆ่าเสร็จแล้วก็อะไรวะไปหาผลทอนแล้วมันจะให้ขอเรามา นี่คือคิดที่เป็นคิดที่ผมไม่เคยทำมาก่อนคิดที่สอนให้ขอนด้วยนี่คือคิดแรกเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลย จริงเนี่ยจริงเนี่ย พูดจริงนะครับผมไม่เคยทำมาก่อนเลย ความฉลาดของที่หาของนะคือว่าโง่มาก ที่ว่าโง่จะจัดเลย ไอ้มีความฉลาดที่อยู่จำได้อยู่ ขายมันสา หน้า30,000แล้วได้สอนแสนแล้ว หายเฉิงทอนเราคาดแล้วก็มันจะให้ของที่มาเป็นเหมือนรูปมีอะไรไม่ถูกใจนะเหมือนมันก็จะหน้าคล้ายผมก็คล้ายๆไม่ก็เขนนะ แค่คล้ายๆอยู่นะ แล้วก็รีบไปแล้วรีบไปหามันเลย เอา มาไม่ได้วะ โอเคกูหาทอนแล้วกูคงเวยแล้วก็เขาจะให้นี่มาไปดูแจอะไรเนี่ยแล้วก็ คุณอันนี้กลับบ้านไปหาไปเกาะหาเกาะลิง แล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ไปหานี่เลยไปเกาะลิงเร็วรีบไปรีบไปเร็วเข้า รีบไปเร็วเข้านานคิดนี่นานแล้ว อย่าดีค่ะอย่าสนใจมัน มันแค่สิ่งที่ผมไม่อยากเข้าใจสิ่งที่ผมไม่อยากเข้าใจเลย ไอ้เกาะลิงไงแล้วก็รีบไปเลยเข้ารีบก็รีบไปเร็วเร็วรีบไปเร็วเร็วเข้า เดี๋ยวคุณเร็วเข้ามันจะเสียเวลาก่อนเพราะเสียเวลาเพราะใครจะฆ่าเชงคูก่อน แล้วคุณเจอเชงกูจริงคุณจะมึงข้าวดูเวลกูก่อนให้มัน200กูจริงมันเท่ากันอยู่มันไอ้คุณไม่อายหรอไอ้โคตรแม่งแรงที่หาย โอ้ดีดูใจไฟ ไอ้ เราเจอหน้ากัน เราเจอหน้ากันเหมือนเป็นคนรักกันเลย ไอ้จริงแล้วไอ้เองเอาไม่ชอบรักกันดี อ๋อนี่ก็เจอแล้วครับเกาะลิงนะไปหา น้องคนเจอห้าปึงแล้วก็ที่อย่างที่ผมพูดกี้ไปก็ เจอโอเค เจอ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 เปิดเจอเข้าได้แล้วง่ายๆไหม สิ่งที่คุณทำคือฆ่าเชงกูให้ได้ไปเดินด่านนี่มา ดีไหมครับเอามือเอามือเอามือเลยเอามือเลย เราจะเรื่องก่อนไลฟ์แค่นี้พอนะขอบคุณที่ดูผมอยู่นะครับบ๊ายบายเขาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย เอาจะได้ถ่ายเครื่องก็ไปฆ่าเชงกูให้ได้นะครับคือรอเลยรอเลยบ๊ายบายเขาเจอกันนะครับ